เนานอสีแดงๆผสม
เริ่มเตะอีกแล้ว
เปิดบานไปแล้ว ทางกระถินเอาใจบานเข้าไปทางกู
ไอ้ก๊อต ไอ้ก๊อตสู้ๆเขา
สีแดงกระถินใจมาทางปีก
เก้าศูนย์นะน้องน้องก๊อต เตะกับมอซอเฮือนหิน
เออเอาทางอาจารย์ตึงแล้วก็ทางอาจารย์บุญหลงเนอมากับพี่แน่สุขใสลงป่าแล้วก็พระเจ้าสื่อหลง <laughs> เอออาจารย์ตึงนอกหัวหน้าเออกีฬาทางมสเพื่อนหินของพวกเขาเออมาทาง ที่ไหนนอกเออทางสโมสรเขา
เออ เอาแม่ไอ้ก๊อต
เอออาจารย์บุญหลงมาพี่
ก๊อตคือบ่เข้าเนาะ
เอออาจารย์ตึงเขาหรือว่าไปทางไหน เอาทางมสรมามาเลสี่เจ้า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 
อ้าว
ถือกับเกมมาย้อนกลับมาทางเฮือนหินหมายเลขสามสิบสี่สามสิบสี่ ในในบ้าน ถึก ย้อนกลับมาทาง ถึกบ้าน ไม่เนาะเออถือว่าเพิ่นไปใกล้ๆกันก็เลย เออไม่ อาจารย์สุยเพิ่นว่าบ่
ก็เตะอีกแล้ว
เอออาจารย์สุยอาจารย์แก้วอีกเพิ่นว่าเอาเชิญมาทางพี่เด้อ เอออาจารย์ตึงบ่มาก็ได้เพิ่นว่าห่วยสงสัยมีทิศนัดเด้อบัดนี้บอกเพิ่นให้เด้อเนาะ
ยิงเลย เข้าแม่โอ
เออ้ เออ
โอ้ เอาแม่เอาแม่
อาบัดนี้หมายเลขห้าสิบเอ็ดให้ขาตูทางมอสองของเรา
เออ โกนทางนั้นน่ะเป็นอันมอซอเฮือนหินทางนี้นะ
เติมยาวเข้าไป ถือต้องเกมจากหมายเลขสิบสี่
มอซออัน น้ำมงนะบ่
อาบาตนี้ทางกรรมการให้เป็นบานใหม่อีก
กีตาร์มาเชียร์ทั้งพี่ อืม ป้านักเตะเขาคือสูงแท้ กอดสู้เขากอด เออ
ปัจจุบันนี้ก็ถือว่า
เอาเอาเตะรถเตะรถเตะ
ย้อนกลับไปทางหมายเลขสามสิบทางมสองเฮ้ย
เตะ ให้หมูเลยตีโอ้
อ้าว โอ้
โอ้ย
ถือว่าบ่ธรรมดาทาง มอสอเพื่อนเฮาเนาะเออถือว่าไว
เอาแม่เอาแม่เอาแม่
ย้อนกลับมา เออโอ้บาตรงนี้มาไว <laughs> ว่าผลทันสุดมาฮอดโกนี่ก่อน
เอาแม่เอาแม่เอาแม่
หมายเลขสามสิบทางมอสอนะ
โอ้ย
เอาโกหรือเปล่า บานแห้งอยู่เตะบอลประกอบนอกทิศทางบดีถือว่าออกปีกไป
ให้ไปเชียร์
ประมาณห้าเมตรจากโกน <laughs> เอาพยายาม หักหักเข่าจักหน่อย เออถือว่าน้ำหนักนี่มันได้ดีเนาะ แต่ว่าทิศทางบอจะเข้ากรอบจักหน่อย ตั้งเตะจากหน้าประตูทางบสดินย้อนกลับมาทาง
อ้าว
แดนของทางบสนบเฮา ถึกน้องแบนเฮา จู้จี้ไว้
เอาแม่ มันพลาด เออ
เอา
เออ
ถือว่าเป็นบานตั้งเตะ เตะแกบอกคือเตะ เอาถือว่าเป็นบานตั้งเตะจากหน้าประตูเนาะเออ
กอดสู้ๆกอด
เอากำลังมันๆพี่น้อง
นี่พอกอดน้ำหนาอยู่กอด
เอาอาจารย์สุยเทกอาจารย์บุญหลงเด้อมาทางพี่ในกรรมการเฮาเพิ่นว่าเออมาหาทางอาจารย์บุญหลังเนี่ยอยู่ทางใดอยู่ทางใดมาพี่
กอดนะแม่กอด
อาจารย์สุยบุญหลงนี่กับอาจารย์ตึง อาจารย์ตึงนี่สงสัยคุมเกมอยู่พุ่นมาบ่ได้ เอาทางภาษาเราเฮาช้อนกลับไปให้กับกูหมายเลขสี่หาบ่เฮาได้บอลถือตัดเกมจากทางขึ้นหินออกทางสนามไปเอาบาลตรงนี้นั้นจูจี้ซูซี
ออกเศร้านี่กองเชียร์ป่ะลูก กองเชียร์เนยเนยเมื่อบ่เนย เบิ่งอีกก่อน อ่าเบิ่งอีกก็เบิ่งอีก
เอาถือว่าทาง นาบอเฮาปาดด้วยเท้าซ้ายเข้าไปหน้าประตูบอลตรงนี้สุดเกมนะ หมายเลขเก้าสิบเก้าธนบัตรถึงสามสิบห้าตัดเกมมาแต่บานยังได้อยู่ทางบอสนบอเฮาหมายเลขสิบสี่ทางขึ้นหินเฮาสิบสี่แจกเข้ามา <laughs> เออบอเป็นยัง ถือว่าบานลูกนี้ต่างคนต่างจะได้แลนความเร็วก็เลย ผิดพลาดไปหน่อยหนึ่ง สัตว์สีตีนยังพาลาดนะปาดยังโหลงเพิ่นว่า <laughs> ควายสีตีนนี่จะบานบ่เมินไหนตืดไปตืดมาเนี่ยล้มหัวตีลงไหน <laughs>
มาเขาสิมายิงแล้วเนย
เอาถือว่าเป็นลูก
ระวังหน้าตาไปมันเด้อ
พีคิกอยู่ข้างสนาม
บ่หัวสูงๆ
เปิดยาวเข้ามาหาประตู
ตอนนี้มาเลย
ถึงน้องแบน
กอดไปแล้วกอดไปแล้ว
ออกไปใส่น้องบาน
กอดกอด
สวนยาวเข้าไปหมายเลขสอง ทางเงินหินย้อนกลับมาให้ก็จะกระพังสวดยาวไปบ่ถึง บาลูนี่ยังอยู่ในแดนของทาง มอสอบ้านนองหมายเลขสิบเก้าสวบยาวเข้าไป อาบอได้บานย้อนให้การดูหมายเลขสิบสี่โคโลก็จะแทงยาวเข้ามา
เอ้า
โอ้ย ผิดทางไปบอได้ดีเนาะแต่บานน้ำหนักได้ดีถือว่าออกจากโกลไปประมาณ เจ็ดเมตรครึ่ง โอ้ยว่าวปันแท้ๆนี่สมมติไปซื่อๆก็แม่นแท้ก็เกือบเลยพี่น้องเออแค่ผู้ข่าวว่าวนี่บ่จากภาพปานใดเลยเนาะ
เงินพอแล้ว ไปเลยพาเมือง
เอาหมายเลขสิบสี่จะได้บาน
มาแม่มาแม่มา
ยกกลับมา เกือบไปอ่า โอ้ ถือว่ามือประตูเฮาสวบแห้งโลด ประคอใหญ่สวบประเข็งน้อย ก็เลยหลุดไป เออสบมือกันมัน
ไอ้ก๊อตสูงเลยก๊อตนะ
ไปเห็นแห้งๆบ่ได้เขาต้องคอยจิ๊บเอาโลดเห็ดตัวอ่อนน้ำเออสมัยผู้ข้าฮับนี่บะลูกนี่ปานเข่ากระตาโดยนี่เออ ยิงรถรถสับเออปานเข่ากระตาบ่ต้องสวบแห้งเห็ดที่คอยโลด เปิดเข้ามานะประตู
เอ้ยเอ้ย
เอายังหมด เอายัง เอาบานลูกนี้ถือว่า ยังบ่ทันเข้าเนาะเพราะว่ามัน สนวนเออยังบ่แม่นประตูเด้อ เออ เอา เอาจุดโทษเออถือแขนถือแขนจุดโทษ เอาทางมสเฮือนหินอาจจะได้มือสังหารเป็นลูก ที่สอง
โอ้ยเสร็จโลดบาดนี้นะโมงเฮา
ทางมือประตูเฮา
โอ้
ตัดสินใจไปมุมใดไปมุมนั้นห้ามแกงซ้ายแกงขวา
เย้ ออก
หมายเลขสิบเก้า ปาที่โทษพลาดลูกโทษ โอ้ ถือว่าหอผู้ตาเขาดีแล้วคะแนนนี่เพิ่นปัดออกไปนำหรือว่าจะเป็นลมแห้งกับโบจัก
กรรมการอีพอยพยาบาลนะ
เออโอ้ยผู้ข่าวว่าสิเรียบร้อยเลย โอ้ โอ้สงสัยหมายเลขสิบเก้านี่สิบ่ได้ขี่รถเด้อมื้อนี้เด้อเออเจ้ายิงบ่เข้า เออสิได้ยางรับทางห้วยประแดกเมื่อกับโบจักนี่เออ หมายเลขห้าสิบเอ็ดเติมให้ทางโกลแต่บ่ผ่านหมายเลขสิบสี่หมายเลขห้าสิบเอ็ดเติมยาวเข้าไปทางนี้หมายเลขแปดสิบเอ็ดยิงได้ครับ
โอ้หมอสูงสูงนะ ผู้สูงสูงนั่น
ลูกนี้ เอาบอลลูกนี้คอยมาเอาอีกแล้ว เอา
ไปช่วยคนเตะเลยกดมาจัก
บาทนี้ถือว่า จากการผิดพลาดทางกอง ทางมสเพื่อนเฮาก็ถือว่าเป็นบาน ติดมือ
นี่
โอ้กองเชียร์นี่ลั่นแล้วบัดนี้สงสัยสีวานเงินเนี่ยกับพระเจ้าจัดเขียววางเงินมา
ก๊อตบอหรือไผเตะ ก๊อตบ่ได้เตะซ้ำ
โอ้ย
เก้าศูนย์
จานเขียวนี่มันล้านห้าผมได้ในจะพุทธม่วงนี่เลื่อมมากมาเลยนี่
ไอ้ก๊อตเป็นคนเตะวันนี้หรือไผเตะ
เออ เอา ได้หรือเปล่ามาตรงนี้ยิง
ยิง
โอ้
โอ้ย
ทางผู้ตาเฮือนหินสวยอย่างนักเลยโอ้มาดีคือกันโอ้มาลูกนี่บ่หนาเลยถือว่าสมทางมือประตูเฮาเซฟได้อย่างสบาย โอ้บาลูกนี่เก่งหลายพี่น้องเนาะ
เก่งเก่ง
เออขั้นแชมป์โลกนี่ยังบ่ได้เด้พี่น้องลูกโทษนี่เนาะเอออันนี้ถือว่าชมเนาะทางลูกหลานเฮาถือว่าตัดสินใจได้เออถือว่าคักหลาย
ยิงคือบ่ให้ก๊อตยิงเนาะมงเข้ามงเข้าเย้
นี่ อ้าว
เย้
มาไม่เข้าฝันถือว่าเป็นประตูทางมส
ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
นาบอได้พับไปต่อมาปัจจุบันนี้ในครึ่งเวลาที่สอง
ก๊อตก๊อต ก๊อตเก่งอะลีน้องเอ้ย
ถือว่าผิดพลาดไปแต่ว่าย้อนกลับมาอีกโอ้ถือว่ามือประตูเฮากระสุดความสามารถเนาะถือว่าเซฟไปแล้วยังบ่วิดก็ถือว่ายังเข้าเป็นประตูอยู่เนาะก็ถือว่า
ไอ้ก๊อตเก่งอะลี
ดีหลายทางมือประตูทางสนิทเฮาถือว่าสุดความสามารถของน้องแล้วเออถือว่าเซฟไปแล้วเนาะแต่ว่า
ว้า วตัว สุดยอดไอ้ก๊อต เก้าศูนย์เก้าศูนย์พี่น้องแต่ว่า ก๊อตเป็นผู้หญิงแหละมีผู้มงเขา
ก็ยังเข้าเนาะถือว่าย้อน มันแห้งกันเลยเนาะเออก็ถือว่าเห็นในประตูเฮากา ทางมสนบเฮาก็ซ้ำเข้าไปก็เป็นประตู อ่าปัจจุบันนี้ก็ถือว่า ซักมือกันเนาะ
หนึ่งต่อหนึ่ง
เออหนึ่งประตูต่อหนึ่งนี่เนาะก็ถือว่านำมาในครึ่งเวลาที่สอง
นี่ ผู้ผู้หับบ่นะหรือผู้ยัง
ผู้หับ
ผู้ล้มนะ
จักหยัง
มีผู้เจ็บ เปลี่ยนมือมือหับไหม
เปลี่ยนมือหับใหม่
ฮัลโหล เออเนาะก็ถือว่าผิดพลาดไปนิดนึงเนาะก็สิแม่นทาง เออมือคนบอหรือว่าในไหนเนาะ เออทางมือประตูเฮา
ตีอยู่ตีคน
อาจจะเป็นมือประตูสำรองเข้ามาบัดนี้ เออยังได้หรือบอ หาถือว่ามือประตูสำรองเนาะเออทางอดีตเฮาถือว่า
เดี๋ยวเขาเปลี่ยนมือหับไหม
เออสิเต้นสูงสิผิดพลาดล้มลงถือว่าถือกระแทก เออเจ็บเนาะต่างฝ่ายต่างจะได้ก็ถือว่ามีการสวนกันเล็กน้อยเนาะเออก็ถือว่าผิดพลาดไปก็อภัยกันเจอกันในการทางนักกีฬาเฮาเด้อเออบ่ถือว่าเป็น สิ่งที่ว่านั่นเนาะเออ
เปลี่ยนผู้หับ
เอออภัยให้กันเนาะ
อ้าวเขาสิเตะอันอีกแล้วเนยเขาเตะเขาโกน นี่กอดมาแล้ว ไอ้ก็สู้ๆ
เออบ่แม่นสิว่าเฮาเอาเอาแพ้เอาชนะได้เนาะเออถือว่ามีหยังก็ต้องอภัยให้กันทั้งสองทีม เออถือว่าเอาความสามัคคีหรือว่าแลกเปลี่ยนบทเรียนนำกัน
อืมโอ้เก่งเก่งเก่ง
เอา
ก็ทำไมอยากแลนปานใดนี่แต่ยางกายาวๆเลยนะ อ่ะน้อยไปบายไปสิว่า
หมายเลขสิบสี่เปิดยาวมา เอายังในบ้านหมายเลขเก้าสิบเก้าเติมให้แต่ประพันธ์ ถือสกัดจาก กองกลางทางขึ้นหินหมายเลขเก้าสิบจ่ายให้คากูหมายเลขสิบสี่สวนยาวมาหมายเลขสิบห้าน้องแมนปิดไป กองหลัง <laughs> โตใหญ่ๆโตนักๆขาโตๆ
ตอนนี้หนึ่งประตูต่อหนึ่งมันสิข้ามแล้ว
กระแมนกบกระแมนกบขาใหญ่ ออมกิน <laughs> โอ้ยบอกเรื่องกบเลยได้บัดนี้เนาะเออว่ามามันอยากเข้าได้บัดนี้เออใส่พักอีตูใหม่ๆมา อ่าปัจจุบันนี้เด้อบานอยู่ในขอบเขตทาง เออน้ำมงของพวกเราหรือว่าทางมสเฮา เปิดยาวเข้าไปจากน้องฮอน อามสนบพวกเขาจ่ายยาวเข้าไปสามสิบถือสิครับจากกองหลังทางกระถินจวดยาวเข้ามายังในบาน ยอดกลับจากหมายเลขสี่หมายเลขสี่ในบานจู้จี้ผ่านนานหนึ่งนานสองนานสามบ่ผ่าน <laughs> นานสามบ่ผ่านถือของกันก็เลยล่มก็ถือว่าทาง
เออมันแค้นเลยแล้วพุ่นนะ
เอ่อกรรมการเฮาก็จะให้เป็นบานใหม่เนาะเออนี่ เหรียญไวโพดผลว่าก็เลยล่มไปน้ำตีสรุปไปน้ำ กะกองกันไปน้ำแน่ก็เลยล่ม
ไอ้กอดทะเลเนื้อหลุมนะ
เอาทางนาบอเฮาจะได้ยิงบานจาก กลางเดิน
มันบอกเขาคือบอกโค้ชเขาเขาบอกให้จับไอ้ก้อนซอง
คนก็ไปนั่งอยู่พูด
เอาเกียร์พร้อมนะบอ เปิดยาวเข้าไปหน้าประตูถือเซฟมาจากทางกระดิน ถือกันเกม จากมสนบมสนบ ยังในบานกดจักรพันธ์
อ่ะก็
เปิดเข้าไปหมายเลขสิบสี่หมายเลขสิบสี่ส่วนกลับมาให้คาโกหมายเลขสิบสี่ย้อนเข้ามา หมาสี่ตาม
โอ้
สิบสี่ไปอีก เปิดไปอีก
ยิงเลยไหม
โอ้ผ่านนานหนึ่งนานสองพี่น้องโอ้
โอ้ยเราไปพอกันใหม่เด้อขอบคุณที่ติดตามรับชมสิได้เมื่อก่อนมันค่ำเลย
กระแมนประคอใหญ่กระวิดไปเลยบ่ได้เขาต้อนเขาดีแบบนี้ วิดตาย
ม่วนอยู่กับแม่นอยู่
เอาบ่เป็นหยังเพิ่นว่า